สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง cv.me ค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันพุธที่ 9 มี.ค. 2565 นะคะดวงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ค่ะทั้ง3วันนี้นะเหมาะกับเรื่องของการติดต่อเงินเงินทองทองนะคะหรือการจะขอเครดิตขอสินเชื่อต่างๆรวมถึงนะคะการงานเราจะมีความราบรื่นส่วนดวงคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ค่ะคนที่เกิด3วันนี้นะคะต้องบอกไว้เลยค่ะว่าเป็นวันที่คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภด้วยเช่นกันสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออุบัติเหตุจากของร้อนนะคะสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีครีมสีขาวแล้วก็สีม่วงส่วนเครื่องประดับนำโชคค่ะคริสตัลหรือเครื่องเงิน ถ้าท่านต้องการจะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อที่จะขอพรในด้านต่างๆจะเป็นการงานก็ดีการเงินก็ดีสุขภาพหรือโชคลาภก็ดีในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็ขอให้ไปสักการะบูชาหลวงพ่อรวยค่ะพระพิฆเนศปู่ศรีสุโธหรือองค์พญานาคก็ได้นะคะซึ่งจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำอยู่ในรอบสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เกิดในเดือนมีนาคมค่ะหรือเกิดในวันนี้นะแล้วเราต้องการทำบุญวันเกิดนะคะขอให้เน้นในเรื่องของยารักษาโรคนะคะหรือการรักษาพยาบาลต่างๆก็ได้หรือจะไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ค่ะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วในเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรก็ดีทำบุญเลี้ยงพระก็ดีนะคะขอให้เป็นอาหารที่มีพืชผักอยู่ในใต้ดินนะคะเป็นหวยที่อยู่ใต้ดินเช่นข่าเผือกมันนะคะหัวไชเท้านะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้ชีวิตเราเนี่ยมีความมั่นคงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีในเรื่องของฐานะการเงินก็ดีนะคะจะมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนเลยทีเดียวค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าเมื่อวานตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ554แล้วก็82รอบนี้นะคะเข้ามา2ตัวล่างของชุดวินค่ะคือเลข8แล้วก็เลข2ส่วนในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ593แล้วก็75รอบนี้ตัวเน้นเลข9ค่ะเข้ามาในหลัก10บนนะคะแล้วก็ยังเข้ามา3ตัวบนของชุดวินด้วยนะคะชุดวินเนี่ยเข้ามาทั้ง3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนเลยนะคะก็คือมีทั้งเลข5เลข9แล้วก็เลข3ส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ482แล้วก็44รอบนี้ตัวเน้นเลข8ค่ะมาหลัก10บนค่ะแล้วก็เข้ามา3ตัวบนและ2ตัวบนของชุดวินด้วยเช่นกันก็คือเลข4เลข8แล้วก็เลข2นั่นเองค่ะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด็ดประจำวันพุธที่ 9 มีนาคม 2565 กันนะคะในช่วงเวลา 17.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 9 เลข 1 เลข 6 เลข 8 เลข 0 เลข 3 เน้นไว้ที่เลข 9 กับเลข 1 สำหรับชุดจับคู่ 92 94 95 97 21 41 51 แล้วก็ 71 นะคะ ส่วนในช่วงเวลาของวันนี้ก็คือเป็นเวลา 18.30 น.นะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 9 เลข 2 เลข 7 เลข 8 เลข 1 เลข 3 เน้นไปที่เลข 9 กับเลข 2 ค่ะสำหรับชุดจับคู่ 90 94 95 96 02 42 52 แล้วก็ 62 นะคะ แล้วในช่วงเวลา 19.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 9 เลข 3 เลข 7 เลข 0 เลข 5 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 9 สำหรับชุดจับคู่ 61 62 64 68 19 29 49 แล้วก็ 89 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะของวันพุธที่ 9 มีนาคม 2565 ค่ะ ทุกท่านอย่าลืมนะคะหมั่นให้ทานนะคะตามกำลังทรัพย์ของตัวเองการตั้งใจที่เราจะทำทานเนี่ยจะเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเป็นคนที่มีโชคลาภหรือแม้กระทั่งเวลาที่เกิดอุปสรรคปัญหาใดๆก็แล้วแต่ก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cv.me นะคะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและโชคดีสวัสดีค่ะ